สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้เราก็พาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งบ่อลูกอ๊อดนะคะ มาเบิ่งบ่อฮวกนะคะ พี่น้อง อันมันมีสองบ่อนะคะ ที่เลี้ยงไปก่อนหน้านั้นนะคะ มันอั่นกำลังใหญ่นะคะ พี่น้อง โตที่ว่ามันกินเก่งมันก็สิใหญ่ มันก็สิใหญ่กว่าเนาะนะคะ แล้วก็โตที่มันกินบ่ทันเก่งมันก็สิกำลังสิใหญ่พี่น้อง มีอยู่สองบ่อบัดนี้ อั่น มีอยู่สองบ่อนี่ล่ะ บัดนี้กำลังสิใหญ่ โตใหญ่ โตใหญ่ อั่น โตใหญ่แล้วก็หลายนะคะ มันก็เป็นแบบนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่า อั่น เวลาเอาฮวกน้อยน้อยลงนั่น เอาลงหลายอยู่ก็จริงนะคะ แต่ว่าพอเวลามันใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ถ้าโตมันกินเก่งมันก็สิใหญ่กว่า แล้วก็บวกกับว่ามันก็สิกินหมู่เดะบาดนี้ มันก็สิกินหมู่ มันก็เฮ็ดให้แบบว่า อั่น โตน้อยน้อยนั่นตายไปนำ บางไปนำเนาะ เพราะว่าโตใหญ่มันกินโตน้อยนะคะ เป็นนิสัยปกติของ อั่น ลูกอ๊อดเลยเด้อพี่น้อง เป็นนิสัย อั่น ปกติของฮวกเลยนะคะ เวลาเราเลี้ยงฮวกเนี่ย เวลาเราเอาลงเนี่ย เราต้องเผื่อไว้ เราต้องเอาเผื่อไอ้จำนวนหลายหลายเผื่อไว้ เพื่อ เผื่อมันกินกันเองนะคะ อันนี้อยู่ในบ่อดิน อั่น ตัวนี้ก็หลายอยู่ เอาลงหลายอยู่ เอาลงเผื่ออยู่พี่น้อง แต่ว่าหนึ่ง ตัวมันตายไปแล้วก็มี ตัวมันตายไปแล้วบัดก็มี บัดนี้สองก็คือว่า อั่น ตัวที่มันบ่แข็งแรงมันก็ตายนำเนาะ แล้วทีนี้แบบก็โตน้อยก็ถูกโตใหญ่กินนำนะคะพี่น้อง ก็แต่ละงวดมันก็สิยังบ่หลายนะคะ บ่แม่นว่า อั่น เราเพาะเทื่อหนึ่งเนี่ย มันสิยังเบิดเลยนะคะ เป็นไปบ่ได้นะคะ เพราะมันเป็น อ่า สิ่งมีชีวิตนะคะ มันตายเป็นนะคะ แล้วก็มันก็กินกันนำนะคะ เป็นกบกินเนื้อเนาะ เป็น เป็นสัตว์กินเนื้อนะคะ สำหรับไอ้กบสำหรับฮวก การให้อาหารเราก็คิดว่าเราให้เพียงพอแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นเหมือนสัญชาตญาณมันนั่นแหละ มันก็ต้องกินกัน มันก็ต้องกัดกันแหน่เป็นธรรมดานั่นแหละ เนี่ยแต่แบบว่าเรา เราคิดว่าเราให้เผื่อไว้แล้วนะคะ มันก็ พอเวลามันสิบมื้อ สิบมื้อ สิบห้ามื้อนี่ก็ บางทีก็บ่รู้ว่าฮวกอะมันเสียไปไสนะคะ เพราะว่ามันกินกันไปนำนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นปัญหาที่เกษตรกรต้องพบเจอนะคะ หลายๆท่านหลายๆคนที่เพิ่งเลี้ยงใหม่ เพิ่งเริ่มต้นใหม่นะคะ เพิ่งเข้ามาเลี้ยงหรือว่าเพิ่งจะเข้ามาศึกษานะคะพี่น้อง อันนี้เป็นปัญหา ปัญหาโลกแตกนะคะ ปัญหาโลกแตก เพราะว่าหลีกเลี่ยงยากนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เพาะออกมาเป็นไข่เนี่ยมันสิโตส่ำกันเบิดพี่น้อง ประมาณสี่ห้ามื้อนี่สิโตส่ำกันเบิดนะคะ แต่พอเวลา เวลาเอามาลงบ่อดินเนี่ย บาดมันก็ขึ้นเดะว่าตัวใดมันแข็งแรง ถ้าตัวใดมันแข็งแรงมันก็สิใหญ่กว่า ตัวใดมันแข็งแรงมันก็สิกินอาหารเก่งกว่า มันก็สิใหญ่กว่า มันก็สิ กินตัวน้อยกัดตัวน้อยบาดนี้ นี่เป็นนิสัยไอ้ปกติของฮวกของลูกอ๊อดเลยนะคะ พี่น้องท่านใดที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งเข้ามาศึกษาก็มาฟังนะคะ เพื่อเป็นความรู้นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ เพิ่มเติมเนาะ อันนี้บ่อนี่เอาลงอันเมื่อวาน ตัวตายมาจากบ่อเพาะก็มีนะคะพี่น้อง บัดนี้อันตัวที่ฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็มี กำลังฟื้นก็มีนะคะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้อันเวลาเนาะ ในการความพยายาม ปีนี้ก็แฮ่งเพาะยากพี่น้อง เพาะเท่าใดก็บ่ยัง เพาะเท่าใดก็บ่ยัง ตายไปนำแหน่ อันตายยกบ่อนั่นหลายรอบอยู่ ตายยกบ่อนั่นหลายรอบอยู่ บัดนี้ก็เอามาใส่บ่อดินแบบแนวจั่งซี้แล้วก็ตายยก ยกบ่อเลยก็มีนะคะพี่น้อง ก็บ่จักเป็นหยังนะคะ ปีหน้าก็สิพยายามเตรียมอัน พื้นที่เตรียมหยังให้มันเรียบร้อย ให้มัน โอเค ให้มันเพียบพร้อมสำหรับ สำหรับปีหน้านะคะ เราก็มาเริ่มต้นใหม่นะคะ บ่เป็นหยังพี่น้องนะคะ เราเลือดนักสู้อยู่แล้ว เราบ่ยอมแพ้อยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นที่เราเอามาปล่อยมื้อวานเนาะ ตัวนี้เราก็ปล่อยเผื่อไว้แล้วเด้พี่น้องนี่ อันนี้ อันนี้เผื่อไว้แล้วเด้ แต่ว่าเวลาอีกสี่ห้ามื้อนี่เรา เดี๋ยวเราพามาเบิ่ง มาอัปเดตให้เบิ่งอีกว่ามันสิยังหลายยังน้อยปานใดนะคะ ว่าฮวกเราสิใหญ่ ใหญ่ขึ้นไปอีก เพราะว่าอั่นมันก็สิใหญ่ขึ้นไปนำ แล้วก็บ่อดินนี่มันใหญ่เร็วอยู่แล้วพี่น้อง <coughs> มันใหญ่เร็วอยู่แล้วนะคะ เฮาก็สิพาอันมาเบิ่งเรื่อยๆนั่นล่ะนะคะพี่น้อง ว่ามันสิเป็นอันแนวใด มันสิเป็นจั่งใดนะคะ ถ้าพี่น้องอันเพิ่งเข้ามานะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้นำนะคะพี่น้อง พี่น้องสิบ่ได้พลาดนะคะคลิปใหม่ๆนะคะที่ลูกอ๊อดได้ลงไปนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์และก็แรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านที่คิดจะเลี้ยงกบนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ